ครั้งที่ 120
ถ้าความรู้ชัดไม่มี การจะละจะคลายความไม่รู้มีไม่ได้ ที่จะละคลายความไม่รู้ได้ละคลายอวิชชาละคลายความสงสัยในลักษณะของนามรูปละคลายการที่เคยยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตนได้นั้นจะต้องมีความรู้ไม่ใช่มีตัวตนไปละคลาย ความรู้ต้องเกิดขึ้น และขณะใดที่ความรู้เกิดขึ้นก็ละก็คลายความไม่รู้ในขณะนั้นและจิตดวงต่อๆไปก็ลดคลายความไม่รู้ลงไป เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าเป็นการรู้แจ้งรู้ชัดในสภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าผลคือความไม่รู้ก็เป็นอวิชชาไม่ใช่วิชชา
ก็ผมก็เรียนท่านว่าญาณในที่นี้คือว่าญาณนี่เป็นผลของวิปัสสนาเป็นผลของการเจริญสติปัฏฐานท่านก็รับรองใช่ไหม ญาณที่ความรู้สึกเปลี่ยนไป16อย่างเนี่ยนะเนี่ยท่านจะว่าเป็นความรู้แหมผมว่าญาณนี่ก็ไม่ใช่ความรู้อย่างธรรมดาอย่างที่โลกเขารู้กันแล้วครับ พอความรู้สึกนี่มันเปลี่ยนภูมิไป มันแค่ว่าถ้าเราสำเนียกศึกษาสังเกตมันไปทีละนิดละนิดละนิดครับ ที่ว่าท่านว่ารู้ชัดผมก็ว่าจะยิ่งกว่าในความรู้สึกคำว่าญาณเนี่ย ยิ่งกว่าครับ ครับมันเป็นความรู้สึกที่เปลี่ยน
เลยกลายเป็นไม่ใช่ความรู้ใช่ไหมคะทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจตามปกตินี่ไม่มีความรู้อะไรเลยใช่ไหมคะ
ถูก เป็นความรู้ครับแต่มันไม่ใช่ญาณ
ที่ท่านว่าท่านรู้รูปนั่ง เป็นรูปอะไรในรูป28รูป ถ้าท่านบอกว่าเป็นวิการรูปก็ขอให้ดูลักษณะของวิการรูปซึ่งผู้เจริญสติ เป็นผู้ที่จะรู้สภาพธรรมะตรงถูกต้องตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าทรงแสดงไว้อย่างหนึ่งและผู้เจริญสติปัฏฐานไปรู้อื่นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ตรงกับที่แสดงไว้ ท่านคงจะทราบเรื่องของนิพพานรูป รูปที่มีสภาพที่มีจริง18รูปส่วนอีก10รูปนั้นเป็นลักษณะบ้างหรือว่าเป็นอาการวิการะของรูปนั้นบ้าง เช่นความเบาความอ่อนความควรแก่การงานของอะไรก็ต้องของธาตุดินน้ำไฟลม ถ้าธาตุดินน้ำไฟลมไม่มีจะมีอะไรที่เบาที่อ่อนที่ควรแก่การงานไม่ได้ แต่ว่าถึงกระนั้นก็ตามก็ยังไม่มีรูปที่มีลักษณะนั่งนอนยืนเดินในพระไตรปิฎก
แต่ปัญหาผมยังไม่จบ ปัญหาผมเพิ่มขึ้นทุกวันเลย เมื่อคืนนี้ก็ดูมันจะมีปัญหาขึ้นมาอีกแล้ว คือว่าไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ที่บรรยายไป ในการที่มาปรับความเห็นเนี่ยเป็นทิฏฐุชุกรรมฮะ การปรับความเห็นได้ให้ตรงกัน ก็ยังมีข้อสงสัยที่แล้วมาเรื่องว่าทำได้ทุกคนทุกแห่งนี่ ก็ไม่ค่อยเข้าหลักกับกายวิเวก ครับ ก็ สำรวมตาทำยังไงทำได้ตลอดเวลานี่ก็สงสัยเพราะผู้ที่ทำได้ตลอดเวลานี่ปัญญาต้องเลิศนะต้อง เป็นอสาวิกาพวกปัญญาเลิศ และอย่างหนึ่งการสำรวมตาตลอดเวลานี่ก็เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะอยู่ในหมวดอายตนะ12เป็นสติปัฏฐานเหมือนกัน เป็นธรรมาซึ่ง ท่านจัดไว้ในประเภทที่ยากที่สุด และอาจารย์ที่ว่าออกไปทำวิปัสสนาเป็นอัตตา อาการกล่าวไปผมฟังทางวิทยุ ที่ว่าออกไปทำวิปัสสนาเป็นอัตตานั่นน่ะ ก็สงสัยเหมือนกัน การเตรียมการออกไปทำไมถึงเป็นอัตตา การสำรวมตาทำยังไงสำรวมใจทำยังไง คงไม่เหมือนกัน อาจารย์เรียนพระไตรปิฎกมา อาจารย์ปฏิบัติมาก็เข้าใจว่าอาจารย์จะต้องมีอาจารย์เหมือนกัน ถ้าอาจารย์ไม่มีอาจารย์อาจารย์ก็เป็นสยามภู รู้เอง ก็ยากเหมือนกัน ในยุคนี้นะครับ เพราะว่าเรามีข้อสงสัยเราก็ต้องถามอาจารย์ถ้าอาจารย์ไม่มีอาจารย์อาจารย์จะไปถามใคร ถ้าอาจารย์ถามในพระไตรปิฎก อาจารย์จะต้องตกหน้าที่ที่ว่าอย่างว่าคนบอดสี่คนคลำช้างอะครับ ทำยังไงฮะคลำไปเจออะไรเขาก็เข้าใจว่าอย่างนั้น เพราะว่าทางปฏิบัตินี่ จะต้องคล้ายๆแทงตลอดธรรมะที่ท่านว่ารู้แจ้งแทงตลอด ก็ถึงจะ กล่าวได้ ใกล้เคียงตามเหตุผล เดี๋ยวนอกนั้นก็ยังมีปัญหาครับแค่นี้ก่อนนะ ข้อหนึ่งก็อัตตานะครับ อัตตาคือว่าท่านบอกว่าเตรียมก็ออกไปเนี่ยเป็นอัตตาเตรียมไปทำกรรมฐานออกไปทำกรรมฐานนี่เป็นอัตตาในท่านออกอากาศไป ก็สงสัยงั้นอยู่บ้านไม่เป็นอัตตาสิถ้าอยู่บ้านไม่เป็นอัตตาก็อยู่ที่บ้านก็เป็นอนัตตาก็ดีแล้ว ครับก็สงสัย
ที่ดิฉันกล่าวว่าการเจริญสติปัฏฐานถ้ามีเข้ามีออกแล้วก็ไม่ใช่การเจริญสติปัฏฐาน ได้ฟังอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับได้ฟังยิ่งกว่านั้นอีกครับบอกว่าถ้าเตรียมตัวแล้วออกไปเป็นอัตตา อัตตากันอยู่เราถึงได้ทำสติปัฏฐานน่ะ
เพราะเหตุว่าการเจริญสติปัฏฐานไม่มีเข้าไม่มีออกเหตุผลก็คือว่าสติเป็นสภาพที่ระลึก ขณะนี้ระลึกได้ไหม ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นสภาพธรรมะที่ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏว่าสภาพนั้นมีลักษณะเช่นนั้นที่ไม่พึงยึดถือว่าเป็นตัวตน วันหนึ่งวันหนึ่งก็เคยคิดเคยนึก ถ้านึกถึงสิ่งใดที่เป็นอกุศล ไม่ใช่สติเจตสิก เพราะเหตุว่าสติเจตสิกเป็นโสภณธรรม เป็นคุณธรรม จะเกิดกับโสภณจิต ซึ่งถ้ายังไม่เคยฟังเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน จะไม่ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นแต่เพียงลักษณะของกาย ของเวทนา ของจิต ของธรรมะ ของนามธรรม ของรูปธรรม เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่ได้ฟังเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน มีสติในขณะที่ให้ทาน ทำให้ระลึกเป็นไปในทาน มีสติในขณะที่รักษาศีลวิรัตทุจริตทางกายทางวาจา หรือว่ามีกายวาจาที่เหมาะที่ควร นั่นก็เป็นเรื่องของสติที่เป็นไปในศีล สำหรับบางท่านที่เห็นโทษของจิตใจที่ไม่สงบ รู้ว่าเป็นอกุศล ก็มีวิธีที่จะทำให้จิตสงบ ขณะนั้นสติระลึกเป็นไปในความสงบของจิต แต่ยังไม่ใช่สติปัฏฐาน แต่ว่าเมื่อใดที่ได้ฟังและเข้าใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานแล้ว ทราบว่าสติเป็นนามธรรม เป็นสภาพที่ระลึกรู้ว่าตลอดชีวิต ที่ล่วงมาแล้วที่กำลังเป็นอยู่ และต่อไปในภพชาติข้างหน้า ก็ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตน มีแต่สภาพของนามธรรมและรูปธรรม ที่เกิดแล้วจึงได้ปรากฏ เพราะมีเหตุปัจจัยทำให้เกิดขึ้น และสภาพที่ปรากฏนั้นไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล เพราะฉะนั้นเมื่อมีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย มีใจ ซึ่งจะเป็นทางที่จะรู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงๆ สติก็ระลึก ทางตาบ้าง ทางหูบ้าง ทางจมูกบ้าง ทางลิ้นบ้าง ทางกายบ้าง ทางใจบ้าง ซึ่งไม่มีตัวตนไปบังคับ ไปกฎเกณฑ์ ไปคิดว่าขณะนั้นไม่ได้ หรือว่าขณะนี้ไม่ได้ ไปคิดว่าจะต้องเข้า สติจึงจะเกิด หรือว่าคิดว่าเมื่อออกมาแล้ว สติเกิดไม่ได้ นั่นไม่ใช่ความเข้าใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ดังค่ะ
ก็ถูกครับ ถูกอย่างที่อาจารย์ว่าครับแต่เว้นทีนี้ผมอยากได้เบื้องต้นแล้วก็เดือนแรกหรืออาทิตย์แรกที่ปฏิบัติเป็นอย่างนั้นครับคือท่านที่ท่านว่าสำรวมตากับสำรวมใจเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกาย กับสำรวมใจเนี่ยสำรวมอย่างไรผมอยากทราบเหมือนกันท่านว่าทั่วทั่วทั่วไปแต่เมื่อเราจะ
ค่ะ
เจริญสติปัฏฐานซึ่งเป็นเบื้องต้นใกล้ๆเข้าโรงเรียนเกรียมนั่นน่ะ ก็อาจารย์ว่าเนี่ยถูกหมดแต่เว้นแหมมันจะเป็นบั้นปลายไปแล้วไปอยู่ในนู่นนะครับ
อ้วน
ไปอยู่ในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับ
มหาสติปัฏฐานมีสี่คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ไม่มีข้อความใดในพระไตรปิฎกที่กล่าวว่าให้เจริญสติปัฏฐานไหนก่อน
แหมอันนี้ท่านไปดูเลยครับมีเลยครับ แต่เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะมีที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆผมจดไว้นานแล้วครับ คือว่ามีในครับ ที่ว่าที่ท่านแบ่งไว้นี่นะครับ ก็ท่านก็แบ่งไว้ตามนี้เป็นอุบายนะเป็นอุบายให้แยบคาย คือที่ท่านแบ่งไว้อย่างนี้ฮะแบ่งไว้ให้เหมาะแก่ตัณหาและทิฏฐิเนี่ยฮะ ท่านแบ่งไว้เลยในมัชฌิมนิกายทีฆนิกาย พระไตรปิฎกอรรถกถา ไม่ต้องหยิบมามั้งเล่มนี้ครับ จะหยิบมาก็ต้องขอเวลาไปหยิบที่จริงเชื่อผมนะครับคงไม่พลาดแน่นี่คงไม่พลาดแน่อาจารย์ผมบอกมาด้วยซ้ำนะไม่ได้โกหก
มีกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่ไม่มีพยัญชนะใดที่กล่าวว่าให้เจริญสติปัฏฐานใดก่อน
นี่ครับอันนี้สำคัญเป็นหน้าที่ของอาจารย์เลยที่จะต้องสรุปมาคล้ายๆรู้แจ้งแทงตลอด อาจารย์ปฏิบัตินี่ต้องรู้แจ้งแทงตลอดใช่ไหมเพราะว่าต้องเข้าใจพระไตรปิฎกแล้ว มาถึงนี่ไม่ต้องเอาพระไตรปิฎกมาแล้ว อาจารย์ปฏิบัตินะครับต้องสรุปให้เขาได้เขาเชื่อมือแล้ว ว่าเป็นอาจารย์ปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องไปอ้างอะไรแล้วครับ
อาจารย์ถามว่าที่ว่าให้เลี้ยงตามลำดับมันมีที่ไหน
ครับนี่แหละครับมหาสติปัฏฐานเนี่ยครับมันไม่มีในมหาสติปัฏฐานนี่เพราะอะไรครับเพราะว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยบางทีท่านเอาเหตุไว้ทางผลไว้ทางห่างกันหลายเล่ม ตอนนี้บรรดาอาจารย์ปฏิบัตินี่ต้องแทงตลอดพระไตรปิฎกแล้วรู้แจ้งแทงตลอดเอาสรุปมาให้เราถ้าขืนเอาตรงนี้จำบอกตรงนี้ผมก็บอกว่าเหมือนตาบอดผ่านทางอะครับ พระอาจารย์จะต้องสรุปมานี่อันนี้ก็ จริตนี่ไปแบ่งไว้นู่นน่ะในอรรถกถาที่ผมว่ามาตะกี้นี่
ในอรรถกถาไม่ได้กล่าวไว้เลยค่ะว่าให้เจริญอย่างนั้นให้เจริญอย่างนี้แต่หมายความว่าผู้ใดมีอัธยาศัยอย่างไรย่อมน้อมไปสู่
เป็นยังไง ก็
สติปัฏฐานนั้นแต่ไม่ใช่หมายความว่าสติปัฏฐานเดียว
ท่านนี่ก็ให้ผมสติปัฏฐานเดียวนะที่ท่านให้นะคือให้อะไรอายตนะ
มิได้ค่ะ
12ตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ตา มีไหมคะเวลานี้
ก็นั่นที่อายตนะ12มันอยู่ในธรรมานี่ครับ ต้องไขไปตามแบบฝึกของสติปัฏฐานเขา
ดิฉันก็ได้บรรยายมหาสติปัฏฐาน คือกายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนาและในขณะนี้กำลังถึงจิตตานุปัสสนา แต่ว่าแม้กระนั้นก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกายานุปัสสนาก็ตามเวทนานุปัสสนาก็ตามจิตตานุปัสสนาก็ตามธรรมานุปัสสนาก็ตามการที่จะรู้ชัดสภาพธรรมะตามความเป็นจริงจะต้องรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจใช่หรือไม่ใช่คะเพราะว่ามีตามีสิ่งที่ปรากฏทางตามีหูมีของจริงที่ปรากฏทางหู ซึ่งถ้าไม่รู้ก็เป็นอวิชชายึดถือสภาพธรรมะเหล่านั้นว่าเป็นตัวตน
นี้ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นบัพพะไหนก็จะพ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ได้หรือว่าจะพ้นได้คะ
ถูกครับถูกอย่างที่ท่านว่าถูกครับแต่เว้นอย่างนี้ครับท่านทรงเจริญในนะฮะทรงเจริญในไว้แยบยลคือไม่ต้องมากอย่างนั้นหรอกมากนั้นมันยากไปอยู่ในธรรมานู่นอายตนะ12ก็ท่านเจริญในตั้งกายาไปเนี่ยแหมเหมาะเท่านั้นแต่เราก็จะอวดเป็นคนมีความรู้ดีปัญญาดีก็ไปเอาอายตนะก่อน แล้วเป็นไงครับท่านทำไปแล้วเป็นไงมั่ง 2-3 ปีนี้เป็นไงมั่ง ก็ได้ผลยังไงบ้าง นี่ผมก็จะถามท่านว่าสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยท่านสำรวมยังไงใจสำรวมเข้าใจว่าการสำรวมของท่านกับผมจะไม่ตรงกัน
ให้ระลึกรู้ลักษณะที่กำลังปรากฏทางตาเพราะเหตุว่าการเห็นมีจริงสีที่ปรากฏทางตาก็มีจริงเพราะฉะนั้นผู้ที่จะละความไม่รู้ได้ก็หมายความว่าสติจะต้องระลึกในขณะที่เห็น เพื่อจะได้รู้ว่าที่กำลังเห็นนี้เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง ที่ดิฉันบรรยายอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ถูกครับอาจารย์บอกว่าเห็นเป็นนามธรรมนะเป็นรูปเป็นนามคือนี้เป็นรูปเป็นนามอาจารย์บอกทำเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้จบได้แล้วพูดได้แล้วพูดนี่มันต้องนึกไปข้างหน้าหลังผมตอบท่านนี่ผมต้องนึกไม่ได้พูดไม่ได้ตอบไม่ได้พอเห็นเป็นรูปเป็นนามนี่จะตอบได้ยังไงครับท่านนะก็ต้องเห็นเป็นเนื้อความมันใจความก็เป็นข้างหน้าข้างหลังนะข้างหน้าข้างหลังกิเลสมันเข้าแล้ว ในขณะที่จดที่เขียนอะไรนี่มันเข้าแล้วครับ มันไม่ได้แต่เห็นเป็นรูปเป็นนามแล้วไม่รู้เป็นใครครับ ผมถามท่านเนี่ยเวลานี้เราสำรวมได้หรือไม่ได้อย่างอาจารย์ว่าเห็นเป็นรูปเป็นนามเนี่ยสำรวมได้ไม่ได้
สำหรับผู้ที่ไม่เคยเจริญสติเลย ไม่ได้ แต่ว่าสำหรับผู้ที่ฟังธรรมะเข้าใจลักษณะของสติ ระลึกรู้ว่าขณะใดเป็นขณะที่สติกำลังมีไม่ใช่หลงลืมสติและขณะใดที่หลงลืมสติผู้เจริญสติเป็นผู้ทราบ เพราะฉะนั้นผู้เจริญสติ เป็นผู้รู้ลักษณะของสติจึงเจริญสติปัฏฐานได้แต่ถ้าไม่รู้ลักษณะของสติแล้ว เจริญสติปัฏฐานไม่ได้
นี่แหละครับคือว่า ผู้ที่สำรวมนะเห็นเป็นรูปเป็นนามนะ เมื่อเห็นเป็นรูปเป็นนามแล้ว ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องครับเดินไปไหนก็จะลำบาก ครับถ้าไม่ชำนาญนะครับที่ผมถามท่านเนี่ยเบื้องต้น กันท่านมาอยู่เนี่ยท่านเห็นเป็นรูปเป็นนามหรือเปล่าที่มานั่งอยู่นี่ เปล่านะน้อยเปอร์เซ็นต์นักเชียวครับสัก 5% จะได้เห็นเป็นรูปเป็นนาม ที่จริงมันรั่วไปทางสมมุติเนี่ยมากมายครับ อันนี้ท่านต้องเข้าใจว่าสำรวม 100% เป็นยังไงสำรวม 5% 10% เป็นยังไงอันนี้ท่านต้องเข้าใจไม่งั้นท่านจะทำพร่ำเพรื่อไป ท่านจะนึกว่าท่านสำรวมมากแล้วแต่เปล่าไม่ได้สำรวมหรอกยังเข้าไปในโรงหนังหรือไนท์คลับนี่จะไปสำรวมอย่างไหน ครับสำรวมได้ก็น้อยเหลือเกินเพราะนั้นอันนี้ท่านต้องจัดสิ่งแวดล้อม ท่านต้องจัดตัวของท่านทุกอย่างทั้งกายทั้งใจเรียกว่ากายวิเวกจิตวิเวกอะไรเนี่ยท่านต้องจัดตัวครับมันถึงจะได้เปอร์เซ็นต์มันถึงจะเพิ่มขึ้น ถ้าท่านไม่สมบูรณ์แล้วไม่มีหวังครับ มีหวังน้อยที่สุดเลยผลมันได้น้อยที่สุดอันนี้แหละครับ
ไม่มีในพระไตรปิฎก ที่ว่าผู้สังวรตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไม่รู้เรื่อง ไม่มีกล่าวไว้เลยในพระไตรปิฎกเพราะว่าการเจริญสติปัฏฐาน เป็นการรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงคือตามปกติ ถ้าขณะปกติเห็นมีจริง รู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไรมีจริง สติระลึกรู้ว่าทั้งเห็นก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคลทั้งสภาพที่รู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไรก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่เป็นตัวตนไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนสำหรับผู้ที่รู้แจ้งธรรมะสำหรับผู้ที่เจริญสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงไม่หลงเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นไม่มีเลยนะคะในพระไตรปิฎกที่จะกล่าวว่าเมื่อผู้ใดเจริญสติปัฏฐานสังวรตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเกิดโทษเกิดภัยหรือว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไร แม้แต่การบิณฑบาตก็มีการสังวรตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะเหตุว่าสังขารธรรมทุกประเภทเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วที่จะให้ไปยับยั้งมีอยู่แต่ทางตาไม่ให้ผ่านไปถึงทางใจผู้ที่ศึกษาปรมัตถธรรมแล้วก็ทราบได้ว่าถ้าเป็นการเจริญสติปัฏฐานตามปกติแล้วจะไม่เป็นอย่างนั้นเลย วิถีของจิตเนี่ยค่ะเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ถ้าเป็นสิ่งที่ปรากฏไม่ชัด ชวนะจิตก็ไม่เกิด แต่ไม่ใช่หมายความว่ามีตัวตนไปจดจ้องไปบังคับไปยับยั้งไว้ไม่ให้ชวนะเกิดไม่ให้โลภะเกิดไม่ให้โทสะเกิดไม่ให้โมหะเกิด ไม่ใช่การเจริญสติปัฏฐานไม่ใช่เป็นการรู้จักสภาพชีวิตของท่านตามความเป็นจริง เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนนั้นก็มีการสะสมมาที่จะให้นามรูปเกิดขึ้นปรากฏต่างๆกันตามเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นผู้เจริญสติเป็นผู้ระลึกรู้สภาพธรรมะที่เกิดกับตนตามความเป็นจริงว่าสภาพธรรมะแต่ละชนิดในวันหนึ่งวันหนึ่งมีลักษณะเป็นนามธรรมบ้างมีลักษณะเป็นรูปธรรมบ้างทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้างทางกายบ้างทางใจบ้างไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล แต่ผู้ใดที่จะเจริญสติปัฏฐานแล้วไม่รู้เรื่องไม่รู้ลักษณะความหมายของสิ่งที่ปรากฏ ไม่มีในพระไตรปิฎก
คือว่าถ้ารู้อย่างนั้นนะถ้ารู้เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขารู้เรื่องทางโลกอย่างนี้เหมือนปกติชีวิตประจำวันที่อาจารย์ย้ำอยู่นี่บ่อยๆนะ ถ้ารู้อย่างปกติอย่างนี้แล้วสำรวมก็ไม่สำรวมก็ไม่ผิดกันมากเลยครับที่จริงมันตรงกันข้ามกันนะครับสำรวมกับไม่สำรวม ผิดกันมากครับปกติเนี่ยครับคำว่าปกติเนี่ยปกติกับผู้ปฏิบัติเนี่ยกับปกติของคนสามัญเนี่ยก็ไม่เหมือนกันครับท่านจะมาเหมือนกันไม่ได้ เราปฏิบัติไปเนี่ยเราผิดปกติเรื่อยครับผิดแน่เลยเพราะเราเดินขึ้นสูงครับเพราะกิเลสลดนี่มันผิดปกติแน่ครับ ท่านอย่าไปห่วงปกติอยู่เลยครับถ้าท่านห่วงปกติทางโลกอยู่แล้วก็ท่านไม่มีหวังเลยครับท่านไม่มีหวังที่จะเข้าไปเข้าใจหรือเข้าไปญาณที่หนึ่งที่สองท่านไม่มีหวัง ผู้ที่เขาเข้าใจนะเขาทนไม่ไหวเลย แปลกครับเขาถือว่าคล้ายๆเขาเป็นอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกขุณีอะไรอย่างว่าบริษัทสี่เพราะศาสนานี่ฝากไว้กับบริษัทสี่ เวลานี้คนเข้าใจนะ ทนไม่ไหว อย่างผมก็ทนไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะ คือว่าถ้าบรรยายคลาดเคลื่อนนี่เป็นบาปนะ เพราะผู้ฟังเนี่ยครับจะเอาปัญญาตัดสินว่าใครถูกหรือไม่ยากเป็นทีผมกว่าจะเข้าใจอายุ50อย่างนี้เป็นต้น แล้วผมพูดกับท่านเนี่ยตลอดเวลานี้ผมให้เหตุผลนะ ไม่ใช่ว่าผมบังคับท่านอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ถ้าท่านรับฟังในเหตุผลของผมผมว่าท่านก็ได้ประโยชน์มากทั้งผู้ฟังและทั้งอาจารย์ได้ประโยชน์มากเหลือเกินเพราะผมให้เหตุผลผมค้นคว้าผมมาเหมือนกัน อย่างนี้แหละครับ ผมก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เพราะพูดนี่พูดกันด้วยเหตุผลนะ เป็นอย่างนี้ครับ ที่จริงถ้าพูดถึงตามส่วนแล้วผมได้ประโยชน์น้อยเหลือเกินใช่ครับ แต่เพื่อหวังประโยชน์แก่ท่านฟังและอาจารย์
การที่จะปรับ ดิฉันก็เข้าใจว่าท่านที่บรรยายธรรมะทุกท่านเนี่ยนะคะก็พยายามปรับอยู่แล้วใช่ไหมคะท่านรับฟังรายการธรรมะต่างๆเพื่อจะให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นสิ่งใดที่ผิดบกพร่องท่านก็จะได้ยุติไม่กล่าวถึง เข้าใจว่าท่านที่บรรยายธรรมะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นผู้ที่ศึกษาต่อไปปฏิบัติค้นคว้ารับฟังเหตุผลเพื่อปรับธรรมะซึ่งท่านอาจจะคลาดเคลื่อนบกพร่องให้ถูกต้องตามธรรมวินัยยิ่งขึ้น แต่ว่าท่านจะปรับกันได้มากน้อยแค่ไหน ท่านผู้ฟังก็เป็นผู้ที่วินิจฉัยจากสิ่งที่ท่านได้รับฟัง
คือผมไม่ได้ให้เปล่าๆนี่ครับผมไม่มาคัดค้านเปล่าๆ ผมให้เหตุผลลงไปด้วย ทั้งหลักฐานและเหตุผล ก็เพื่อเราอยากจะให้ธรรมะนี่บริสุทธิ์ผุดพอง ผมถึงอยากให้อาจารย์เนี่ยปรับกันซะ100อาจารย์เนี่ยเวลานี้ครับออกแตกแยกไปปรับกันซะก่อน ไหนๆเมืองไทยมีธรรมะดีที่สุด
ดิฉันก็รู้สึกว่า อยากจะให้ ผู้อื่นที่มีความข้องใจในสิ่งที่ดิฉันได้บรรยาย ได้แสดงความคิดเห็นแต่ว่าขอให้เป็นหลักเกณฑ์เป็นเหตุเป็นผล และก็มีหลักฐานที่อ้างแล้วก็ขอให้วินิจฉัยสรุปเป็นเรื่องๆถ้าเรื่องใดยังข้องใจอยู่ก็ขอให้ หมดความข้องใจไปเป็นเรื่องๆทีเดียว